นี่กล่องนี้กล่องนี้ กล่องนี้ว่าไง อ้าวเดินติดเดินติด ไอ้หนม ดูพี่ยิงก่อน ดูพี่ยิงซาก่อนเอาไปสองเม็ดนะครับ และหมุนมาในช็อตนี้ออกมาเป็นยูนิคอร์นไหมฮะเอ้ย damage จะเท่าไหร่อ่ะวัยรุ่นโอ้โหจัดไปเลยแบบหนึ่งเอ้ยระดับ secret อ่ะ มาแล้วครับผม Starbucks Store รับเติม game pass rate เก้ารับส่งไวส่งเร็วภายใน สิบห้า นาที gift ได้ทุก map ที่เขาจะ gift ได้ ได้ชัวร์แบบหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลัวโดนโกง และยังมีระบบ gift card ปลอดภัยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นที่ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท อันนี้มีแฟชั่นแถมให้เราด้วย แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมมาใช้บริการ Starbucks Store กันด้วยนะผม สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะผม วันนี้เรามาอยู่ใน map การจำลองยิงธนูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า map นี้เขาเล่นยังไงนะครับ ก็นะผมสำหรับใครที่กำลังเออว่างๆไม่มี map เล่นนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ย ผมกำลังรอ map ที่จะเปิดในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด นั่นแหละนะ ก็เลยแบบว่างๆเฮ้ยเล่น map อะไรดีนะครับ ผมก็เลยเจอ map นี้นะครับ เออภาพมันดูแบบเฮ้ยน่ารักดีนะ มันก็เผื่อใครที่อยากจะเล่นเกมแบบสบายๆเบาสมองแต่หนักคอมนะ เพราะว่า simulator <laughs> ตรงนี้นะครับเหมือนเขาจะแจกให้ฟรีนะครับ แล้วก็ตรงบ้านนี้ครับเป็นบ้านสีแดงตรงนี้เอ่อต้องเป็นเข้ากลุ่มนะครับ ซึ่งผมเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็จะได้เอ่ออะไรเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะ แล้วก็กระเถิบมาตรงนี้ครับ จะมีที่ free spin ด้วย แต่ว่าต้องรอเวลานับนะครับ นี่ของผมอีก แปด นาที ผมต้องรอ แปด นาทีนะครับ เพื่อที่จะ spin ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะ เดี๋ยวต้องรอแปด แปดนาทีแล้วค่อยมาดูใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟรีสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องเข้ากลุ่มเหมือนกัน และแน่นอนครับทุกคนผมเข้ามาแล้ว นี่เอาไหนอะนี่ไงทุกคนผมได้สัตว์เลี้ยงมาแล้วครับเอ่อเป็นเอ่อน้องอะไรไม่รู้นะ ตัวแบบทองทองหัวเหมือนแบบกลวยที่แบบกั้นถนนเลยนะผมแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นร้านค้าขายธนูมาเดี๋ยวเราเข้ามาดูสักหน่อยนะครับ ร้านค้านี่มีเอ่ออะไรบ้าง โอ้ยนี่เป็นธนูไม้นะครับ damage อยู่ที่ ยี่สิบห้า ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบอุ้ยธนูนี้เท่นะครับ เป็นแบบซูเปอร์อ่าแล้วก็ตรงนี้จะมี game pass shop มีพวกโค้ดเหรอ คือเกมมันค่อนข้าง ผมไม่รู้ว่าเกมนี้เปิดนานหรือยังนะ แต่แบบยอดลงยอดไลค์อะไรเงี้ยมันยังดูน้อยคนเล่นก็ยังดูน้อยนะ ผมไม่รู้ว่าเขามีโค้ดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีที่ขี่ด้วยนะ แต่ว่าเหมือนจะต้องเติมนะครับเป็น hoverboard โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สุ่มสัตว์เลี้ยงสำหรับโลกแรกอย่างนั้นเหรอ งั้นผมขอจัดอันนี้ก่อนเลยนะครับสองร้อยห้าสิบ หมุนอย่างนาน โอ้โห แล้วได้หมู ในเกมนี้นะครับ เมื่อเรากดโจมตีนะครับ การยิงเข้าของตรงนี้ เมื่อเรายิงไปแล้วนะครับ เขาจะมีแบบ pop-up เป็นรูปดาบขึ้นมา นี่เห็นไหมทุกคนครับ เมื่อเรากดตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะสามารถทำ damage ได้เพิ่ม เราจะยิงแบบธนูแบบได้ไว เห็นไหมมันจะขึ้น damage สีฟ้ามาครับ โอ้ อันนี้คือแบบสุดยอดไปเลยนะ โอ้โห ยิงอย่างรัว มี โอ้โห มี critical ด้วยนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ดูเหมือนว่าโซนต่อไปเนี่ยต้องใช้เงินถึง หนึ่งหมื่น เลยเหรอ อืม ก็ไม่น่ายาก งั้นเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ให้ได้ หนึ่งหมื่น ครับทุกคน แล้วเราก็ข้ามไปโซนใหม่เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ตอนนี้เหมือนผมจะเปิดโซนใหม่ได้แล้ว ไปเลยดีกว่าครับ กด E โอ้แต่ว่า map เขาค่อนข้างกว้างนะครับ แบบคือโล่งมาก เฮ้ย นี่คืออะไรเนี่ย silver คือแบบทำให้เป็นตัวเงินอย่างนั้นเหรอ ผมว่าน่าจะต้องมีหลาย ๆ ตัวแล้วก็เอามาทำให้เป็นตัวเงินนะครับ นี่ไงในเมื่อเราเปิดโซนใหม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาสุ่มไข่กันสักนิดนึงดีกว่านะทุกคน โอ้สองหมื่นห้าสามพันห้าพันงั้นผมจัดไอ้นี่เลยนะครับห้าพันมาหนึ่งฟองก่อนพี่ช้าง ผมอยากได้elephant ช้าง โอ้ common มาเลยนะครับมา นี่จัดมาอีก uncommon ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวเรามาดูสัตว์เลี้ยงใหม่กันดีกว่านะว่าจะโหดหรือเปล่า โอ้โหสี่ร้อยเลยนะ โอเค แต่ว่าก่อนที่เราจะทำอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการหมุน spin กันสักหน่อยดีกว่า ผมอยากรู้เนี่ยเขาจะมีอะไรบ้างนะครับใน spin อ่าแล้วเหมือนกล้องผมจะได้ด้วย นี่ล่าเช็คอินแบบรายวันนะครับ ก็ได้ luck มาแล้วก็ damage โอ้สุดยอด อันนี้แหละที่ต้องการไหนดูซิว่าวงล้อ spin นี้มันมีอะไรมั่ง ไปเลย ก็คือได้บูด้วยเหมือนจะมีสัตว์เลี้ยงด้วย เอาเลยบ้าล่าสัตว์เลี้ยงโอ้โหน้องพึ่งไปซะแล้วโอ้โหร้อยยาวมาเลย เหมือนจะมีระบบ teleport ฟรีนะ แต่ว่าเออต้องรอนะครับทุกคน ห้า วิ เอาละผมเดี๋ยวเรามาดูตู้ สองหมื่นห้าพัน กันดีกว่านะ ว่าเขาจะแบบเอ้ยมันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าราคานี้แพงมากเลยนะครับ สุ่มมาอาจจะเป็นแบบ silver หรือเปล่า งั้นผมก็กดเลยละกันนะครับ ไม่รอช้าแล้วพี่ช้าง นี่ไงเอาไปเลยนะครับ แมว common คืออ่อนสุดในตู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า damage เขาจะแรงหรือเปล่า ว้าวหนึ่งร้อยสิบสองให้ตายเถอะนี่ผมทำอะไรลงไปเนี่ย ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมสูญเงินสองหมื่นห้ามาแล้วโซนต่อไปวู้เหมือนแบบอยู่ใต้น้ำจริงเฮ้ยสวยนะเนี่ยตรงนี้มุมนี้สวยนะครับแต่ดูซิว่าเลือดเยอะหรือเปล่าเจ็ดหมื่นห้านะ ผมพอที่จะยิงได้อยู่ เฮ้ยแต่นั้นมันตู้อะไรนะเดี๋ยวเราไปดูสักนิดนึงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอัปเกรดของเราส่วนตัวไหมน่าจะแบบวิ่งเร็วนะไง บวกเพชรนะครับเพิ่มกระเป๋ามีแม่เหล็ก อันนี้คืออะไร critical เหรอโอ้น่าสนใจนะเออแต่สิ่งที่ผมอยากได้คือผมจะเอาเพชรก่อนครับ มาผมเพื่อเป็นการไขสื่อเกมนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าระหว่างตู้ที่ถูกกับตู้ที่แพงเนี่ยอะไรมันจะดีกว่ากันนะ อันนี้ก็แน่นอนว่าเป็น silver นะ มันก็สี่แสนอะงั้นเดี๋ยวผมจะเอาสี่หมื่นกับหกหมื่นนะครับทุกคนเอาสี่หมื่นก่อน แต่ว่ามันก็อยู่ที่ระดับด้วย โอ้โห แล้วจัดมา uncommon นี่ถือว่าได้อยู่นะ และนี้ว่าไง อันนี้ว่าไง โอ้โห แล้วจัดมา legend โอ้โห แล้วแบบสุดๆอะนะ สุดๆเลยไว้แก เอาไปเลยนะครับ ห้าพัน damage oh my god เอาไหนอะมาแล้วนะครับ โอ้โห กล่องหนึ่งแสนเก้าผมไม่อยู่อะทุกคน แต่ว่าเกมนี้ผมว่าเขาเปิดประตูง่ายอยู่นะ คือมันอาจจะแบบช่วงแรกๆเหมือนเกมทั่วๆไปละมั้งที่แบบช่วงแรกๆเล่นง่ายๆอะนะ <laughs> แต่เล่นง่ายจริงทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวมาดูการยิงธนูของผมนะครับ ตอนนี้ยิงอยู่ที่ โอ้โห ทีเดียวเลย เกินไปหรือเปล่าอะโอ้โห ยังไม่ทันแบบ pop up ดาบขึ้นมาให้กดกล่องก็หายแล้วอะนี่กล่องนี้กล่องนี้ กล่องนี้ว่าไง อ้าวเดินติดเดินติด ไอ้หนุ่ม ดูพี่ยิงก่อน ดูพี่ยิงซาก่อนเอาไปสองเม็ดนะครับ แหมจัดกันเป็นลูกอมเลย นะครับ เรามาอยู่กันที่โซนใหม่นะครับ ทุกคนดูซิว่ามีอะไรบ้างครับ มีเจที่วิ่งติดบั๊กอยู่หนึ่งคนยูนิคอร์นด้วยนะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มไข่กันอีกสักนิดนึงนะครับ ผมจะสุ่มแน่นอนครับเหมือนสองฟองเหมือนเดิมนะครับ มาดูไข่ถูกกับไข่แพงจัดไป แต่ว่าอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ มังกรเลยหรือเปล่า common มานะผมจังหวะนี้แล้วจัดมาที่สามแสนห้า และหมุนมาในช็อตนี้ออกมาเป็นยูนิคอร์นไหมฮะเอ้ย oh my god damage จะเท่าไหร่อ่ะวัยรุ่นโอ้โหจัดไปเลยแบบหนึ่งเอ้ยระดับ secret อ่ะจัดไปเลยหนึ่งหมื่น damage oh my god เกินไปหรือเปล่าไอหมอนี่ดวงมันทำด้วยอะไรอ่ะนี่คือไม่เปิดหลักนะเนี่ย ยิงกันหน้ายู่อ่ะเจ๊บอกเฮ้ยไอหมอนี่นี่มันอะไรเนี่ยโรบินฮูดหรือเปล่า มันยิงแบบหน้าแตก ดอกละห้าหมื่นนะครับผม ทุกคนผมว่าเกมนี้มันเพลินอยู่นะครับถ้าใครอยากจะเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้ description นะครับก็กดไลค์ผมด้วยนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมนี่มาโซนใหม่แล้วครับโอ้ว้าวนี่มาโซนอะไรเนี่ยไหนขอดูหน่อยสิโอ้โซนเอ่อหิมะนะครับ แบบว่าโซนหนาวนะทุกคน snow มาเลยแม่ผมนี่แบบเปิดด่านมาอย่างไวแต่ว่าตอนนี้นะครับตัวผมรู้สึกแบบเริ่มยิงไม่ค่อยไหวแล้วนะเพราะว่าเลือดกล่องนี่สองล้านเลยนะครับดูดิ จัดไปเลยครับผมธนูแบบสามล้านโอ้โห โคตรเดือด damage ผมอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นครับตอนนี้คีแบบสี่แสน oh my god นี่กดน้ำยารักซะหน่อยมาทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มไข่เหมือนเดิมนะครับแน่นอนว่าสุ่มไข่ราคาถูกแล้วก็ราคาแพงจัดไปหนึ่งแสนไปก่อนแล้วมังกรเลยบ้าล่ากวางก็ได้ น้องกวางมาแล้วฮะแล้วหนึ่งล้านต่อเลย มังกรสีอ๋อ uncommon นะครับผม <laughs> ไม่เป็นไรนะครับตู้ถูกเขาให้เรามาแล้วแต่ดูซิว่าเขาจะโหดแค่ไหนจัดมาเลยแบบหนึ่งหมื่นนะถ้ามังกรเราเลยครับผม เยี่ยมไปเลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมสามารถไปโซนต่อไปได้แล้วนะครับก็คือแบบโซนสิบห้าล้านเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวขออัดกล่องนี้ก่อนนะผม นี่จัดไปเลย ย่าอู้นี่มันโซนอะไรเนี่ย มันแบบค่อนข้างแดงๆนะครับ อืม เดี๋ยวขอดูซิว่านี่คือโซนอะไร โอ้โซนเห็ดนะครับ อืม ผมมาถึงโซนเห็ดแล้ว เขาใช้อันนี้เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับผมไหนดูซิสามล้านครับกับห้าล้าน โอ้แพงใช้ได้ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอัปเกรดของเหมือนอันนี้หรือเปล่านะอันเนี้ยด่านที่สามอ่ะ เอ้าไม่เหมือนครับทุกคน มันต่อยอดไปได้อีกขั้นมาครับทุกคนตามธรรมเนียมนะผม ในเมื่อเรามาโซนใหม่ ผมก็จะสุ่มเหมือนเดิมนะครับ ใครราคาถูกแล้วก็ราคาแพงนะผม ไป ต้องมาแล้วล่ะนะ อย่างน้อยก็สักหน่อย เป็นแลนะผมแกะดำโอเค พอรับได้แต่ว่าตู้นี้ขอเลยดีกว่า ลิงก็ยังดีนะ หรือตัวสีชมพูอ่ะ นี่ไงแล้วจัดมาก่อนเลยหนึ่งลิงนะผม ไม่แย่ไม่แย่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูธนูสิ โอ้โห ธนูอยู่ที่ราคาเจ็ดล้านเลยครับทุกคน แต่ว่านี่ไงผมเตรียมตังมาแล้ว ต่อไปนี่ธนูน่าจะแบบสิบล้านอัพแน่เลยอะ ไปกันที่โซนใหม่ โอ้ นี่มันโซนอะไรเนี่ย city นะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในเมืองแล้ว ขอซัดกล่องเลยละกันหูนี่เป็นตู้ทำ rainbow หรือเปล่า ผมว่าใช่นั่นไง มาแล้วผมสัตว์เลี้ยงระดับ rainbow ประตูต่อไปเนี่ยใช้เงินอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านเลยล่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ น่าจะได้อยู่เดี๋ยวดูกล่องนี้ นี่ไง ผมจัดกล่องนี้ไปเลยดีกว่านะ ได้ตังค์มาแบบสามสิบล้านอะทุกคน <laughs> มา แน่นอนครับผม ใช่ครับ ตามธรรมเนียมนะ ในเมื่อเรามาถึงโซนใหม่ ผมจะเปิดไข่ราคาถูกแล้วก็แพงขึ้นมานิดนึง จัดไปก่อนเลยแปดล้าน มาเลยบ้าล่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะ อือหือเกตเพราะฉะนั้นตู้นี้ต้องจัดมาแล้ว หมาหมาด่าง อื้อหือแกะ มาแล้วครับผม ตอนนี้ผมได้หนึ่งร้อยล้านแล้วไปโซนใหม่กันเลยดีกว่า ลัวๆกันไปเลย ตอนนี้เรามาถึงโซนลาวา อีกแค่สองโซนเท่านั้นนะครับ ผมก็จะสามารถพิชิตเกมนี้ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าอันนี้เวอร์ชันเท่าไหร่ด้วยนะ <laughs> เขาไม่มีบอกหรือผมไม่ได้ดูวะเนี่ย และแน่นอนครับ ตามธรรมเนียมครับ เมื่อเรามาโซนใหม่ จัดไปเลยนะครับผม แต่ว่าขอเปิดบูธก่อน นี่ จัดเลย มาเลยดีกว่ามังกรสีแดง มังกรปีศาจ จัดไปก่อนแมว โอเค ได้อยู่ และนี่ไง มันอยู่นี่นะครับ มังกร โอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ แมว ไหนมาดูซิว่าเขาโหดหรือเปล่า เอ้ย จัดไปเลย damage แบบ หกหมื่น เย้ ในที่สุด นี่ ไปเลยละกัน โอ้โห โซนต่อไป สาม บี ครับทุกคน โอเคมาครับผมตามธรรมเนียมอีกเช่นเคยนี่เปิดลักต่อนะครับ ขอแบบตึงๆเลยมังกรเขียวหรือว่าไอ้นี่ก็ได้ตัวสีทองทองเนี่ยมันน่าสนใจนะครับ ไปที่ไข่ราคา สามสิบ ล้านก่อนเลยนี่โอ้โหเป็นหมาจิ้งจอกนะ ก็โอเคนะผม แล้วจังหวะนี้มังกรเขียว ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นลิง เงาเงาเลยนะครับผมเงาเงาเลยนะ โอเคครับผมผมได้ทำการไปสุ่มลิง silver มานะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะว่าถ้าจะทำเป็นตัวทองเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะผมไปที่โซน candy กันเลยดีกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรอ งั้นผมใช้เลยดีกว่า อ้าว ไม่มีลุ้นอะไรมากมายนะครับ ก็คือได้ก็คือได้เลยนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นตัวนี้ได้ปะอ้าวตัวนี้เสีย <laughs> เหมือนว่าลิงผมจะได้นะทุกคน อยู่ที่ สามเจ็ดห้า นะครับผม ก็เพิ่มมานิดนึง ผมขอดูหน่อยว่าเท่หรือเปล่า พอเป็นสีทอง ก็เป็นทองทองนะครับ ไม่ค่อยมีวิงวับเท่าไหร่ แต่ว่าลิงก็ไม่ค่อยโหดนะครับ stat ของเขาอะเพราะว่ามันเป็นแค่ระดับ uncommon เองอะผมไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่านะ ยี่สิบ แตกครับ เรียบร้อยครับผมแหมขอแค่มี boost เท่านั้นแหละ นี่ครับ โซนสุดท้าย สาม บี จัดไปเลย อ้าวทำไมมันโล่งเงี้ย อ๋อ มาแล้วครับ โอเคครับผม โอ้แต่ไข่สวยนะ ใน map สุดท้ายนะครับ อืม ก็จะเป็น เอ่อ อันนี้มันชื่ออะไร โดมินัสอะไรสักอย่างไหมนะครับ ตามธรรมเนียมนะผม เก้าสิบ ล้านไปก่อน และจัดมา โอ้โห uncommon เลย แต่ว่าอันนี้ขอ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวแบบสีดำๆหน่อย นี่ไง legend โอเค นะครับ แต่ว่ารอบนี้แถมอันนี้ด้วยระดับ silver ขอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยได้หรือเปล่า ระดับ rare โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าระดับไหนจะตึงสุดนะ นี่ครับผมจัดไปเลย สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ silver ระดับ rare Yes ดีนะมันไม่แตกนะครับทุกคน เอ่อ เป็น rainbow ระดับ secret กับ rare ใช่ ผมได้แค่นี้เลยนะครับ <laughs> โอเค กดใช้มานะครับ อืม ตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ายังไม่สุดนะทุกคน เพราะว่าตัวที่มันแบบ rare จริงๆ มันเป็นตัวดำๆตัวเนี้ยนะครับ คือผมเนี่ยได้ระดับ เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เป็น rainbow สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห my god เดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่านะ ผมมี double damage ด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ damage ผมอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้านนะครับ ถ้า critical อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้าน โอเคครับผม ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับเกมจำลองการยิงธนูนะครับ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมจะมาเล่นจนสุดตรงนี้นะ แต่ว่าเกมเขาแบบฟาร์มไวนะทุกคน เอ่อ rate ไข่อะไรเงี้ยก็ออกง่ายนะ คือแบบเล่นง่ายมากเลยผม คือยิ่งคุณมี boost เนี่ยนะครับ คุณจะแบบไปได้ไวเลย แน่นอนว่า boost ผมก็เนี่ยเอามาจากกล่องตรงนี้นะครับรับรับไปเรื่อยๆ แล้วก็กล่องเนี่ยมีโอกาสได้สัตว์ด้วยเหรอโอ้สัตว์ระดับ rare ด้วยทุกคน ทั้งหมดผมก็มีประมาณนี้นะครับ เล่นมาตั้งแต่ต้นนะ สัตว์เลี้ยงผมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆครับผม บ๊ายบายครับ